ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับนางพรพนาบัวอินทร์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง นางภัคมลสายบุตร ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านตาหลังใน นายประกอบถามั่งมี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองสิบสาม นางสาวดวงเดือนสายทน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพระเพิง และนางสาวณัฐพรฉัตรหิรัญรัตน์ นักวิชาการศึกษาชำนาญการ ด้วยความยินดียิ่งค่ะ โรงเรียนบ้านคลองเจริญ ตำบลหนองหว้า อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว บริหารสถานศึกษาโดยนางสาววันเพ็ญหนองตะไกร กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาหนองหว้า จำนวนครูผู้สอนและบุคลากรทางการศึกษา สิบเจ็ด คน จำนวนนักเรียนระดับปฐมวัย สี่สิบสี่ คน ระดับประถมศึกษา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หกสิบสอง คน รวมจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบสาม คนค่ะ สถานการณ์ปัญหายาเสพติดรอบสถานศึกษา โรงเรียนบ้านคลองเจริญ ตำบลหนองหว้า อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว มีเขตบริการสามหมู่บ้านได้แก่ บ้านคลองเจริญ บ้านโคกข้าวเหนียว และบ้านหนองคล้า พื้นที่รอบข้างโรงเรียนเป็นไร่นา สวนยาง ไร่มัน ไร่อ้อย ร้อยละเก้าสิบบิดามารดาของเด็กแยกกันอยู่ ส่วนใหญ่แล้วเด็กจะอยู่กับปู่ย่าตายาย ส่งผลให้เด็กขาดความอบอุ่นและในชุมชนเองมีร้านค้าขายของชำ ซึ่งจำหน่ายสุราและบุหรี่ ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงปัจจัยหนึ่งที่พบในพื้นที่ค่ะ จากผลการสำรวจสภาพชุมชนดังกล่าว นักเรียนของเราจึงจัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยง เด็กจะต้องหาทางออก แก้ปัญหาด้วยตนเอง ด้วยวิธีการที่ผิด เช่นการคบเพื่อนรุ่นพี่ที่ติดสุราและบุหรี่ โรงเรียนบ้านคลองเจริญจึงได้ตระหนักและให้ความสำคัญของปัญหาดังกล่าว จึงได้ดำเนินการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีผลการดำเนินงานตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ค่ะ มาตรการที่หนึ่ง ด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านคลองเจริญได้มีการดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยเริ่มจากการศึกษาสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในปัจจุบัน แล้วนำมาวางแผนกำหนดขั้นตอนในการดำเนินงานและการนิเทศติดตาม โดยแบ่งออกเป็นสี่ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายกิจกรรม และฝ่ายสารวัตรนักเรียน ซึ่งมีผลการดำเนินงานตามเกณฑ์ห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่นทั้งหมด หก ห้อง คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย และมีการจัดทำประกาศและมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น เดือนละหนึ่งครั้งค่ะ มีการดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยกำหนดนโยบายการบริหารจัดการในสถานศึกษา การสอดแทรกในการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจารการพนัน การทะเลาะวิวาท อย่างน้อย เจ็ด กิจกรรมได้แก่ กิจกรรมสวดมนต์วันศุกร์ กิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรมวันภาษาไทยและวันสุนทรภู่ กิจกรรมการแข่งขันกีฬาภายใน การร่วมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรม To be Number One กิจกรรมลูกเสือเนตรนารีต้านยาเสพติด กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ กิจกรรมอาสา และกิจกรรมการเข้าร่วมอบรมต่างๆ เป็นต้นค่ะ มาตรการที่สอง ด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านคลองเจริญมีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โดยดำเนินงานตามโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการเยี่ยมบ้าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแบบสรุปข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ทั้งนี้มีการส่งเสริมพัฒนาแก้ไขปัญหา โดยการดำเนินกิจกรรมต่างๆ เช่น การแข่งขันทักษะทางวิชาการ การมอบทุนการศึกษา การจัดกิจกรรมชุมนุมตามความถนัดและความสนใจ เป็นต้นค่ะ มีการคัดกรองนักเรียนกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มติด กลุ่มค้า โดยจัดทำข้อมูลไว้ทุกคน ทุกห้องเรียน ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง และมีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดในระบบคาทาส มาตรการที่สาม ด้านการรักษา โรงเรียนบ้านคลองเจริญมีการกำหนดนโยบายแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานสร้างเครือข่ายในการบำบัดรักษา โดยการดำเนินการส่งต่อแบ่งออกเป็นสองประเภทได้แก่ ส่งไปยังคุณครูที่เกี่ยวข้องในการช่วยเหลือ เช่นคุณครูแนะแนว ครูปกครอง ครูประจำวิชา ครูพยาบาล สอง ส่งต่อไปยังผู้เชี่ยวชาญภายนอกได้แก่ อนามัย และกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ โรงเรียนมีคลินิกเสมารักษ์เพื่ออำนวยความสะดวกต่อนักเรียนกลุ่มเสี่ยงที่สามารถเข้ามาให้รับคำปรึกษาได้อย่างเต็มใจ โดยแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานและขั้นตอนการดำเนินงาน เพื่อการทำงานที่เป็นระบบและมีประสิทธิภาพ นักเรียนส่วนใหญ่ที่เข้ามาใช้บริการจะมาขอคำปรึกษาเกี่ยวกับการเรียน สุขภาพ เพศ เรียนรู้โทษและพิษภัยของสารเสพติดและอบายมุข เป็นต้นค่ะ มาตรการที่ สี่ ด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์รับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข โดยมีการติดกล่องไว้ที่หน้าห้องเสมารักษ์ เพื่อรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหาพฤติกรรมเบี่ยงเบนและปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา นอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ รับสมัครนักเรียนและดำเนินการด้วยกิจกรรมตำรวจประสานโรงเรียนครูแด จากสถานีตำรวจเขาฉกรรจ์ เข้ามาสอนนักเรียนโดยสอนครั้งละหนึ่งห้องเรียน สอนบทเรียนละหนึ่งชั่วโมง ตามหลักสูตร สิบสาม บทเรียน ใช้ระยะเวลาในการสอนทั้งสิ้น สิบสาม สัปดาห์ต่อหนึ่งภาคเรียนค่ะ มาตรการที่ ห้า ด้านการบริหารจัดการ มีการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการ กำหนดยุทธศาสตร์ กำหนดมาตรการการลงโทษและสร้างขวัญกำลังใจ โดยแบ่งเป็น สาม กลุ่มได้แก่ กลุ่มที่ไม่เคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติด กลุ่มที่เคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติด และกลุ่มที่ติดยาเสพติด มีคณะกรรมการการดำเนินงาน สาม ระดับได้แก่ คณะกรรมการการอำนวยการ คณะกรรมการการดำเนินงาน และคณะทำงานห้องเรียนสีขาวค่ะ มีห้องศูนย์การเรียนรู้สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีแหล่งเรียนรู้ภายในห้องศูนย์ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการรับผิดชอบ มีขั้นตอนในการดำเนินงานและบันทึกการใช้ห้องค่ะ โรงเรียนบ้านคลองเจริญได้ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่ายได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองเจริญ ผู้นำชุมชน สถานีตำรวจภูธรอำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว โรงเรียนในเครือข่ายที่เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาวได้แก่ โรงเรียนบ้านนาสามัคคีวิทยา โรงเรียนเขาน้อยสามัคคี และโรงเรียนบ้านหนองกระทะค่ะ ซึ่งในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านคลองเจริญได้จัดกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ต้านภัยยาเสพติด และมีโรงเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรม สี่ โรงเรียนได้แก่ โรงเรียนบ้านนาสามัคคี โรงเรียนบ้านหนองกระทะ โรงเรียนบ้านเขาน้อยสามัคคี และโรงเรียนบ้านภูเงินค่ะ
เป็นตัวแทนสภานักเรียนโรงเรียนบ้านคลองเจริญนะคะ วันนี้จะมาสรุปความรู้ที่ได้รับจากกิจกรรมนะคะ ยาเสพติดมีอะไรบ้าง ยาเสพติดมีเหล้าบุหรี่กัญชา ยาไอซ์ยาบ้า
และหลังจากที่โรงเรียนได้ทราบถึงปัญหาด้านพฤติกรรมของผู้เรียนดังกล่าวมาข้างต้นแล้วนั้น โรงเรียนบ้านคลองเจริญจึงได้จัดทำนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขในชื่อผลงาน เล่นกีฬาด้วยใจต้านภัยบุหรี่ไฟฟ้า โดยใช้รูปแบบ เค เจ Smart Model ซึ่งจากการวิเคราะห์สภาพปัญหาปัจจุบันของนักเรียนพบว่า บุหรี่ไฟฟ้าเป็นสินค้าที่หาซื้อได้ง่ายในปัจจุบัน นักเรียนเข้าถึงง่าย จึงเห็นว่าการขับเคลื่อนกิจกรรมโรงเรียนปลอดบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเป็นรูปธรรม เป็นแนวทางในการดำเนินงานเพื่อให้โรงเรียนบ้านคลองเจริญ เป็นโรงเรียนที่ปลอดบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ โดยมีจุดประสงค์และเป้าหมายของผลงานเพื่อสร้างความตระหนักรู้เท่าทันให้กับนักเรียนต่อปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าอย่างน้อยร้อยละ เก้าสิบห้า ขึ้นไป เพื่อป้องกันเฝ้าระวังและสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียนปลอดจากปัญหาบุหรี่ไฟฟ้า และเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาปลอดปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่ง เค เจ Smart Model ประกอบไปด้วย เค การก้าวไกลด้วยความรู้ เจ การมีส่วนร่วม เอส ความปลอดภัย เอ็ม มีคุณธรรม เอ ภาคีเครือข่าย อาร์ ความมีไหวพริบ และ ที เทคโนโลยีค่ะ ทางโรงเรียนได้ดำเนินงานตามที่กล่าวมาข้างต้น พร้อมด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ดังนี้ค่ะ ขั้นการวางแผน ผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมศึกษาสภาพปัญหาและบริบทของโรงเรียน จัดทำคำสั่งโรงเรียนบ้านคลองเจริญ เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครองภาคเรียนละหนึ่งครั้ง และมีการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษาเดือนละหนึ่งครั้ง
บุหรี่นะคะบุหรี่มวนบุหรี่ไฟฟ้านะคะโดยเฉพาะบุหรี่ไฟฟ้านะคะปีนี้นะคะเขาก็เน้นย้ำมานะคะอยากให้ดูแลตรงจุดนี้เป็นพิเศษนะคะเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้านะคะก็พวก
ขั้นปฏิบัติงานตามแผน
กัญชา
โรงเรียนดำเนินการตามแผน โดยจัดกิจกรรมการฝึกซ้อมและแข่งขันกีฬา ซึ่งการจัดฝึกซ้อมในช่วงหลังเลิกเรียนตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
เอารับนักกีฬาด้วยนะครับ มาแล้วครับตอนนี้คลองเจริญวิ่งแล้วก็ยิ้มสวยๆมานะ ยิ้มมาแล้วบอกว่าแค่นี้สบายครับที่หนึ่งไปแล้วครับโอ้โห
จัดทำประกาศโรงเรียนบ้านคลองเจริญ เรื่องโรงเรียนบ้านคลองเจริญ เป็นโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าตามกฎหมาย โดยมีข้อปฏิบัติ แปด ข้อ ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขั้นตรวจสอบ ประเมินผลและตรวจสอบการดำเนินกิจกรรม โดยให้นักเรียนทำแบบประเมินความพึงพอใจ ขั้นการดำเนินการให้เหมาะสม สรุปและรายงานผลการดำเนินงาน ประสิทธิภาพของการดำเนินงาน เป็นกิจกรรมที่มีประสิทธิภาพในการส่งเสริมสุขภาพร่างกายและจิตใจให้กับนักเรียน พร้อมทั้งการสร้างความตระหนักรู้ในเรื่องของอันตรายของบุหรี่ไฟฟ้า และการเสริมสร้างทักษะทางสังคม และการสร้างเครือข่ายการสนับสนุนที่ดีค่ะ การใช้ทรัพยากรและงบประมาณ มีการจัดสรรทรัพยากรอย่างรอบคอบ ทั้งงบประมาณ สถานที่ อุปกรณ์กีฬา บุคลากร และการใช้สื่อประชาสัมพันธ์ รวมถึงการสนับสนุนจากชุมชนและผู้ปกครองค่ะ ผลการดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ นักเรียนโรงเรียนบ้านคลองเจริญ มีความตระหนักรู้เท่าทันต่อปัญหายาเสพติดอบายมุข สร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียนปลอดภัยจากบุหรี่ไฟฟ้า ระดับมากที่สุดคิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดหกสาม และระดับดีมากคิดเป็นร้อยละ สิบสองจุดเจ็ดเจ็ด ค่ะ ผลสัมฤทธิ์ของงาน นักเรียนมีความพึงพอใจ โดยภาพรวมระดับมากที่สุดคิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดหกสาม ระดับมากคิดเป็นร้อยละ สิบสองจุดเจ็ดเจ็ด และระดับปานกลางคิดเป็นร้อยละ สามจุดเจ็ดศูนย์ ค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับ ก่อให้เกิดประสบการณ์การเรียนรู้ร่วมกันทั้งโรงเรียน ผู้บริหาร ครูและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ผู้ปกครอง ชุมชน มีความศรัทธาและความไว้วางใจในการบริหารงานของโรงเรียนเป็นอย่างมากค่ะ ปัจจัยความสำเร็จ การสนับสนุนของผู้บริหาร การทำงานเป็นทีม การรู้จักนำเทคโนโลยีและแพลตฟอร์มต่างๆ มาใช้ในการดำเนินงาน การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบ้านและโรงเรียนค่ะ บทเรียนที่ได้รับ ความร่วมมือของคณะทำงานทุกฝ่าย มีการประสานงานกันอย่างใกล้ชิด การติดตามงานอย่างสม่ำเสมอ การมีทีมงานที่เข้มแข็ง ผู้บริหารมีการนิเทศติดตาม ส่งเสริม สนับสนุน และบูรณาการงานที่มีจุดหมายเดียวกันค่ะ การเผยแพร่ผลงาน เผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์โรงเรียนบ้านคลองเจริญ และผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนบ้านคลองเจริญค่ะ รางวัลที่ได้รับ สถานศึกษาได้รับรางวัลประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ผู้บริหารได้รับรางวัลทรงคุณค่าเสมาเพชรดอกแก้วระดับเพชร สาขานวัตกรรมการจัดการศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คณะครูได้รับรางวัลทรงคุณค่าเสมาเพชรดอกแก้วระดับเพชร สอง สาขา ได้แก่สาขานวัตกรรมการจัดการศึกษา และสาขาวิจัยทางการศึกษา จำนวน เจ็ด คน ได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สิบห้า คน นักเรียนได้รับรางวัลเด็กดีศรีสระแก้ว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน ยี่สิบ คน ได้รับรางวัลลำดับที่ ห้า ของจังหวัด ในการแข่งขันตอบคำถามจากหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ครั้งที่ ยี่สิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ รางวัลชนะเลิศประเภทกีฬาเซปักตะกร้อรุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปีหญิง ในมหกรรมการแข่งขันกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ และในการแข่งขันกีฬาหนองหว้าเกม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านคลองเจริญได้รับรางวัลดังนี้ค่ะ รางวัลเหรียญทองประเภทกีฬาเปตองมัธยมชาย รางวัลเหรียญทอง ประเภทกรีฑามัธยมชาย รางวัลเหรียญทอง ประเภทกีฬาเซปักตะกร้อประถมหญิง รางวัลเหรียญทอง ประเภทกีฬาเซปักตะกร้อมัธยมหญิง รางวัลเหรียญเงิน ประเภทกีฬาฟุตบอลมัธยมหญิง รางวัลเหรียญเงิน ประเภทกีฬาวอลเลย์บอลประถมชาย และรางวัลเหรียญทองแดง ประเภทกีฬาเปตองมัธยมหญิงค่ะ โรงเรียนบ้านคลองเจริญ บริหารการศึกษาโดยยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม การจัดการศึกษาเป็นภารกิจหลักของสถานศึกษาที่จะต้องดำเนินการให้ประสบผลสำเร็จ การดำเนินกิจกรรมต่างๆ มีการวางแผนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหายาเสพติดและอบายมุข ซึ่งนับเป็นภัยอย่างยิ่งต่อนักเรียนและเยาวชนไทยในปัจจุบัน กิจกรรมที่เกิดขึ้น ทางโรงเรียนได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนด้วยดี จึงขอขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ที่มีส่วนร่วมในการดำเนินงานป้องกันปัญหายาเสพติด จนประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี สุดท้ายนี้ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ได้ให้คำแนะนำและให้การสนับสนุนทางโรงเรียนของเราด้วยดีเสมอมา ขอบคุณค่ะ